คดีนี้ไปดูเพื่อนกินเพื่อนเมาเพื่อนเราไม่ทิ้งกันยังไงไปดู
ตำรวจรุ่งเรืองสอนทองปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางตรงก็มีกระบะ
สี่เพื่อนรักตั้งวงสังสรรค์เมามันอย่างยิ่ง นานถึงกับล่วงไปหนึ่งแล้ว
เอาเฮ้ยเอออ่ะหมดพอดีเลิกเถอะกลับบ้าน
แล้วไอ้นี่มันสลบไปแล้วอ่ะเอาไงดีอ่ะ
เออเดี๋ยวเองหามมันไปไว้ท้ายรถข้าเดี๋ยวข้าไปส่งมันเอง
เอา
เออ
หามตามระเบียบ
อ่าได้ได้อ่ะ อ่าอ่าทำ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 
เอาเอาไปไปไปโอ้
ตัวหนักเว้ยโอ้ยหนักเว้ย
เอาเอาไป นี่โชคดีนะมีรถกระบะซะด้วยนะขนเพื่อนนี่สบายเลย เออไปไปเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผิดคันผิดคันไอ้นั่นไอ้นั่นจะไอ้นั่นน่ะเมาสลบแต่พวกแกเมาสลับเฮ้ยเอาเพื่อนใส่รถผิดคันแล้ว
เอาเฮ้ยเรียบร้อยกันยัง
เรียบร้อยครับ
เฮ้ย
เอามาเรียบร้อยแล้วก็ไปเร็ว
ผิดคันเรียบร้อยที่ไหนเอาไปแล้ว เฮ้ยโอ้แล้วเพื่อนแกเนี่ยยังสลบอยู่นี่เลยไอ้พวกสลับไปแนบเลยไอ้สามคนนั่นไปยาวจนเจ้าของรถมาเจอเพื่อนแกนอนสลบอยู่เนี่ยเฮ้ยแล้วไง
เอาเฮ้ย ใครวะเนี่ย
นั่นงงเลยงงเลยและไอ้พวกนั้นล่ะ
เอาเฮ้ยถึงบ้านมาแล้วพวกเองไปหามันลงนะ
โอ้มีให้หามที่ไหนเล่า
เอาลงลง
ไปไป เอ้าเฮ้ย
ไม่มีหรอก
ตายแล้วเอ็งขับอะไรของเองวะเนี่ยทำมันตกไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ ยตกที่ไหนเล่าแกวางเพื่อนผิดคัน
รถมันร่วงไปตอนไหนเนี่ย เฮ้ยเอ้ยไปไปไปตามไปตามไปตามไปดูกันเร็ว
บ้านี่ไปตามที่ไหนมันไปตกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่ได้ตกตกที่ไหนอยู่ดิ
ใครวะ
โอ้ยตายแล้วเพื่อนกูโอ้ไม่น่าเลยตาย
เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ
ตกลงว่าใครวะเนี่ย
เอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป
ตายแล้วเพื่อนไม่น่าเลย
โอ้ยเลิกตามกันสักทีพวกแกเมาไม่รู้เรื่องรู้ราวเอาเพื่อนใส่รถผิดคันโว้ยโอ้ยไอ้เมายักษ์
และไอ้นี่มันสลบไปแล้วอ่ะเอาไงดีอ่ะ
เมาก็เมาก็เมาแล้วจะหัวหมาหรือหัวแมวเมื่อเมาแล้วก็เหมือนกัน หัวใครหัวมันเมาทั้งวันในโลกลือ
เอาเฮ้ย ใครวะเนี่ย
เอ็งขับอะไรของเองวะเนี่ยทำมันตกไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ใครวะ
โอ้ยตายแล้วเพื่อนกู
เฮ้ย
ตกลงว่าใครวะเนี่ย
ตายแล้วเพื่อนไม่น่าเลย
กินเหล้าในร้านก็ต้มแล้วเมา ก็เลยเอามาเก็บไว้ท้ายรถรถน่ะมันสีเดียวกันก็คิดว่าเป็นรถมาด้วยกันแต่ที่ไหนได้มันเป็นรถพี่เขาพี่เขาก็เลยงงมันแตกตาแตกเลยใครก็ไม่รู้มานอนหลังกระบะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านอกจากเมาไม่ขับแล้วเมาก็ต้องไม่หลับด้วยนะ
ขอขอบคุณดาบตำรวจรุ่งเรืองสอนทองผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางเสาธงเจ้าของเรื่องหามเพื่อนใส่รถผิดคัน